โยเดวัสซ่าสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch ใหม่นะครับ patch 2.4.1.4 นะท่านผู้ชมนะเป็นอัปเดตล่าสุดนะครับประจำเดือนปลายเดือนเมษายนนะท่านผู้ชมนะก็ใครหลายคนที่เข้าเล่นไม่ได้นะครับแนะนำนะครับให้ต่อ VPN ในส่วนของออสเตรเลียก่อนนะถึงจะเข้าล็อกอินได้นะหลายคนบอกว่าพี่ผมล็อกอินไม่ได้ทั้งที่รหัสถูกนะท่านผู้ชมนะต้องต่อ VPN เฉพาะตอนล็อกอินนะจากนั้นก็สามารถที่จะออก VPN แล้วก็เล่นได้ปกติเลยนะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะครับก่อนเข้าเกมให้ต่อ VPN ด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ VPN ของออสเตรเลียนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะโคตรึงโคตรึงเอาว่าโคตรึงมาแล้ว patch นี้ลื่นขึ้นนะคนดูนะเครื่องผมนี่ run ได้ 45 frame rate นะท่านผู้ชมนะมันก็ยังไม่สุดหรอกนะอันนี้ต้องรออัปเดตนะเห็นไหมrun ได้ 45 frame rate นะครับปกติลื่นๆเลยนะนี่ดูจากภาพก็ลื่นปื้อลื่นปื้อเลยแหละคนดูโคตรึงโคตรึงเอาดิเอาดิ เว้ยโคตรึงว่าตรึงเปียเลยดิ ไปลุย เฮ้ย นี่เดนี่เด อัดหัวตึงๆอัดหัวตึงๆโอ้เกมนี้มันแบบว่าสเปรย์ปืนโคตรดีคนดู อันนี้ผมแต่งมาแล้วนะมันเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เลซิโก้ยเสียงเกมผมมันยังไม่ออกอยู่ดีว่ะผมไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> รอมันอัปเดตนะครับเสียงมันถึงจะแบบว่าออกนะ มาว่ามา กดแตะมือกันก่อนจะไปลุยนะฮะ เฮ้บัว มาเลยครับหัวหน้าไม่เคยคัดจัดให้ตลอด ลงไหนล่ะเพื่อน เฮ้ยมันทีม4ไม่ใช่เหรอทำไมมันมาแค่3แล้วเพื่อนเราเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเราลงละ ลงไหนล่ะเพื่อนมึงลงไหนกูลงนั่นแหละ มันลงตรงไหนกัน ลงไหนลงไหน
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
โอเคลงมุมนู้นใช่ไหม นี่โซนนี้โซนนี้คนดู ไม่เคยคัดจัดให้ตลอดเดมาดิครับโอ้โหได้ปืนแล้วมึง ได้ปืนตึงๆไม่ดึงได้ไง ลูกซองด้วยลูกซองอัดมิด <laughs> มาดีครับน้องมาดีครับน้องโล่อยู่ไหน ลงมาแล้วนะจ๊ะ ใครอยากโดนโบกหน้าบอกมาเลย ใส่กล้อก่อนเลยนาทีนี้ ลุยดีครับ โอ้ลูกซองอะไรอะคนดูนี่ผมไม่เคยเห็นว่าลูกซองเนี่ย มันเป็นไงวะลูกซองนี้5 นัดเหรอ เอาล็อกดาวน์ดีกว่าคนดูนะ เฮ้ย เอาดิเอาดิลงไปนอนลงไปนอน ลงไปนอนลงไปนอนนี่ดิ take down take down ตึงๆ <laughs> อัดหัวตึงๆไม่ต้องมีมีดครับ เฮ้ยเฮ้ย สองนัดพอ สวยโอ้ยมันมัวแต่ชักกระสุนนะ อ้าว ต้องกดค้างเหรอเวลาช่วยเพื่อนโอเคโอเค Come on man ไม่ไหวเลยนะนายไกลเกิน อยากเป็นใครที่ดีกว่านี้ เฮ้ย เอาดิ โหลดก่อนเลยครับ ใครมันยิงเพื่อนเราวะคนดูแป๊บนึงผมหาก่อน สวยสวย ดึงเพื่อนก่อนครับตอนนี้ เฮ้ยมันก็ขยันล้มเนาะ โอเคมันแตกแล้ว เฮ้ยแต่ลูกซองนี้โหดว่ะคนดู ลูกซองนี้แม่งโคตรลั่นอ่ะปุ้งบังปุ้งบังเลย ไม่มีคนนะมีคนนะ ใจเย็นนะเพื่อน มีคนนั้นน่ะมีคนนั้นน่ะ ไปเลยดิมาเฟรนบรู เพื่อนเราออกจากมาจากคุกไหมวะน่ะ แต่กูจะเปิด supply block <laughs> เปิดไม่ได้คนดูเมื่อกี้นี้ โอ้ยมีรถให้ขับดามีให้รถให้ขับโทรศัพท์มีกล้อง มันเห็นคนอยู่นะแถวนี้ มันยิงกันอยู่อย่างนี้เลย นี่ดิ นี่ดิเป็นไงล่ะล่วงไหมดิครับ มีรถขับโทรศัพท์มีกล้อง ไป เดี๋ยวผมรอ loadout มันลงนะท่านผู้ชมนะค่อยไปหาของมาใหม่นะครับ อุ้ยกล่องแดงตรงนี้โซนกล่องของกล่องแดงน่าจะดีนะผมว่า เชสโอสไนแม่งไม่เอาดอก ยิงใครไม่ค่อยโดน เอาดีไหมวะ เอาก็ได้ ลองดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย UAV ขึ้นมา มีคนอยู่แถวนี้นะนี่ มันกำลังโดดลงมาเหรอนี่มันอยู่บนหัวนี่ฮะ เงามันอยู่บนหัวเนี่ย นั่นไงจริงด้วย ล่วงล่วงดาว สวยสวย เงามันอยู่บนหัวนี่คือมันกำลังลงมานะคนดูนะ สวยเพื่อน มีตัวมีตัวมีตัว Keep moving bro เฮ้ย เอาว่ะ ก็ลงมาดิ ไม่ลงอ่ะคนดูผมนึกว่ามันมีคนอยู่นะนี่แถวนี้เมื่อกี้นี่ เพื่อนเรากำลังบวกเลยเพื่อนเรากำลังบวกเลยไปช่วยก่อน ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน อ้าวเฮียตาย นี่เดนี่เดล่วงเลยครับ สวยสวยสวย นายไปตายได้ไงเพื่อนเอ้ย ซื้อมันลงได้ไหมวะ ผมได้ยินเสียงเครื่องซื้ออยู่แถวเนี้ย เฮ้ย loadout loadout drop คนดู มีตัวอยู่แถวนี้มีตัวอยู่แถวนี้ สวย เฮ้ยมีตัวอื่นอยู่ ผมเกือบล่วงคนดูเมื่อกี้นี้ ใส่ยาก่อน เกือบตายคนดูเมื่อกี้นี้โอ้ ลงศูนย์ก่อนฮะ ลูกซองระยะใกล้แม่งโหดนะลูกซองนี่โคตรโหดนะคนดูดูดิ <laughs> ส่งตัวตรึงว่ะ ไปไปไป เราจัด loadout ไว้ไหมวะ loadout 4 5นะท่านผู้ชมนะไอ้3 2 3อ่ะผมจัดไว้แต่ loadout 1อ่ะ บางทีก็ไม่ค่อยอยากเอามาใช้หรอกนะ เนี่ยมันยังมีบั๊กอยู่นะบั๊กอาวุธเนี่ยคนดูบั๊กรูปอาวุธมันขึ้นอย่างเงี้ย เฮ้ยมีคนนะเนี่ยในเนี้ย เดี๋ยวหยอดดีๆกัน โยนเข้าไป สวยสวย เฮ้ยมันมีตัวหรือเปล่าเพื่อนอ๋อเพื่อนเราโอเค 23เป็นอะไร โอ้ได้อยู่ชิวเนี่ย เอาดิ เอาดิ เฮ้ย เอาชิวกระแทก <laughs> กลัวตรึงกลัวตรึงกันดูชิวกระแทกว่ะ เฮ้ยมันมีเครื่องบิน นี่คนดูผมโหลดกระสุนก่อนเลย สวยเพื่อน โอ้ยวางเกาะก่อน นี่ดิโล่กระแทกโล่กระแทกคนดูโคตรตรึง เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ สายโล่สายโล่ที่แท้ทรู ผู้กล้าสายโล่ <laughs> เฮ้ยโล่มันโหดเกินไปไหม ไปเลยเพื่อน รออะไรล่ะหลายคนบอกว่าพี่เล่นไปนานๆแบบเครื่องร้อนไหมดูให้ดูนะครับนี่เครื่องผม41นะครับ41องศานะท่านผู้ชมนะเย็นจัดเลยนะคนดูนะนี่ Lenovo Legion Duel 2นะท่านผู้ชม กดตรึงกดตรึง เป็น Snapdragon 888 RAM 16 กิก ROM 512นะจ๊ะ ไปไหนกันหมดเว้ยวัยรุ่นเมกาแถวนี้ <laughs> อยากจะเปิดบวกวัยรุ่นเมกาเด้ แอบมองอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่ได้กินดอก อ้าวลูดเลยเดวิ่งไปเลยเดครับ ใส่นี่เป็นไงนะเทคดาวตึงๆนี่เป็นไงนะ <laughs> ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนู้น เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะ โอ้เครื่องบินคนดูเดี๋ยวแป๊บนึงผมลบก่อนผมลบมุมนี้ก่อนเลย ใช้ยาก่อน โดนเครื่องบินเข้าไปเมื่อกี้นี่ หลบก่อนเลยหลบก่อนเลย เฮ้ย เดินถอยก่อนเดินถอยก่อนเดินถอยก่อน ถอยก่อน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 
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
มันกำลังนัวกันอยู่คนดูมันกำลังมั่วกันอยู่ โอ้ตัวนี้มันกำลังนัวกันเลยคนดู หนีก่อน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 หนี เอาว่าเอาว่าเอาว่าคนดูโอ้ตัวนี้กำลังนัวกันเลยฮะคนดูนะ ลบก่อนลบชิวๆก่อนนะคนดูโกตรึงโกตรึงคนดูว่าเพื่อนกูตายบ่อยแท้ <laughs> วงก็มาแล้วนะคนดูนะ ไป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  ไอเบอร์2ชื่อจีนแม่งตายยังบ่อยเพื่อนเราแป๊บนึงนะคนดูเดี๋ยวไปซื้อไปหาซื้อให้เพื่อนสักหน่อยนะโอ้ร้านค้าแม่งอยู่ไกลโพด โอ้ถ้าไปอะตายแน่นอนแป๊บนึงเดี๋ยวไปซื้อร้านหน้านะ นี่มันมีร้านหน้าอยู่เดี๋ยวไปซื้อแป๊บนึง โกตรึงโกตรึงนี่ by you location นะครับ จะไปซื้อมันอยู่มันไปไม่ได้มุมนั้นน่ะ <laughs> เพื่อนเราจะให้ไปซื้อให้อย่างเดียวเลยนี่ไอ้บ้ามันต้องไปมุมนี้มันต้องอยู่ในวงหน่อย อยู่ในวงหน่อยเดี๋ยวไปซื้อให้ รอแป๊บรอแป๊บ ดูแมปดิโอเค200กว่าเมตร ได้อยู่ เฮ้ย ผมไม่สนแล้วคนดูนะตอนนี้ผมไปก่อนแหละ ไปซื้อเพื่อนก่อน เปลี่ยนเป็นปืนพกแม่งวิ่งไวกว่าว่ะ มีคนจะโดดล้มลงแล้วแม่งเอ้ย วิ่งหน่อยเพื่อนวิ่งหน่อยเพื่อน โอ้ผมเห็นคนอื่นผมเห็นคนแถวนี้ จำหน่อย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  แวบแวบไวๆเลยนี่ buy station ลงมาดิมึงลงมาดิ <laughs> ซื้อเพื่อนลงมาช่วย แวบ ตายตายตายดาวอยู่ดาวอยู่ สวยสวยสวย เฮ้ยเอาว่ะ กำลังนัวเลยคนดู เอาดีเอาดี สวยสวยเก็บสองเฮ้ยหลังมา สวยเพื่อน ยิงไปก่อนยิงอัดไปก่อน โอ้เก็บเรียบจ้ะ อย่างเงียบๆแบบนี้เก็บเรียบนะจ้าบอกก่อน โอ้ถ้าลูกโม่เราติดลำกล้องได้นะมึงโดนแล้วเมื่อกี้นี้ วงไปไหนโอเควงบีบนู่นได้อยู่ได้อยู่เพื่อนไป เกิด <laughs> เฮ้ยโหดอยู่คนดูผมคิวไปเท่าไหร่วะคิวไป15แล้วเนี่ยคนดู คนด้วยบอทด้วยรวมกันถั่วถั่วเขาเรียกถั่วถั่ว เอาดีเอาดี โล่มันถือว่าโหดอยู่นะคนดูโล่มันถือว่าโกงอยู่นะครับ แต่มันวิ่งช้านะมันเหมือนถือปืนใหญ่ ถือปืน100 นัดอะไรพวกนี้นะครับ เหลือ13คน9ตีนะคนดูนะ รอเพื่อนเรามาก่อนผมไปหาจุดดีๆอยู่ก่อน ไปโดนหลอย นี่แหละจุดนี้แหละกู หมอบเลย โอ้มีตัวลงมาเห็นไหมนะ โดนอยู่โดนอยู่ก่อแตกก่อแตก สวยสวยเพื่อนทำดี ไปได้ดิเพื่อน ผมเข้าบ้านหลังนี้ดีกว่านะ ถ้าอยู่ในบ้านนั้นน่าจะปลอดเอ้ย เอาเลยดิ วิ่งเข้ามาชาร์จวิ่งเข้ามาชาร์จนี่ดินี่โล่กระแทกคนดูสวย โคตรึงโคตรึง ไปจ้า เฮ้ย วิ่งหน่อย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  เก็บของไว้ฮะ กูเล่นไงข้างหลังเลยชัดเจน ชัดเจน โดนโดนโดนก่อแตกอยู่ครับ ผมต้องยิงเสริมเพื่อนนะคนดูนะ เพื่อนเราแตกว่ะมุมนั้น แม่งเจอกระโดดกบมุมนู่น เฮ้ย ยิงจากไหนก่อนยิงจากไหนก่อนเมื่อกี้ ออกไปออกไปโอ้ยมันจะไปทำไมวะน่ะ ยิงจากมุมไหนบ้างคนดูผมหาก่อน มีมุมเดียวนะนี่ เฮ้ยโดนแฟดโดนแฟด ต้องยิงสู้นะ ออกไปทำไม สวยสวยสวยเข้ามาเข้ามา เว้ยชุบเพื่อนไอ้นี่แม่งขยันให้กูชุบแท้คนดูพี่แม่งชุบมันตลอดเลยเนี่ย <laughs> มึงตายแล้วตายอีกเนาะเมื่อไหร่จะเลิกเป็นภาระของสังคม เฮ้ยเฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งสามตัวแล้วสามตัว เราสองนะนี่ไอ้หนุ่มเอาดิ มันเหลือตัวเดียวเอง เอา warp เอา warp เฮ้ยเฮ้ย เจ็บเจ็บ สวยสวยเพื่อนโอ้โหชนะว่ะโคตรตรึงโคตรตรึงโอ้ map นี้โคตรนานคนดูนะเกือบ20 นาทีนะโอ้โห ที่หนึ่งจนได้นะท่านผู้ชมนะโอ้โหผม kill ไปเท่าไหร่วะเวลแม่ง up รัวๆแน่นอนนะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับยังไงก็ไปโหลดกันมาได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะตอนนี้เขาเปิด store เพิ่มนะครับก็คือ store ในส่วนของ ประเทศญี่ปุ่นนะท่านผู้ชมนะประเทศญี่ปุ่นนะใครที่อยากจะไปโหลดนะครับก็ไปโหลดกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะส่วนวันนี้พี่โก้ตัวก่อนนะครับใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch 2 Roblox ก็ไปเจอกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม24ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานมาแล้วที่จะถึง 300,000 คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะครับท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติแน่นอน 5-10% นะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เนาะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โค้ช Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวไปก่อน bye จ้าโคตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว